สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้ หนูจะมาจัดเมนูอะไร มาดูกันค่ะ วันนี้ก็นั่งทำกับพื้นเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ หนูได้ปูม้ามาค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ปูม้า วันนี้หนูจะมาจัดเมนู ป่นปูนาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกเราก็มาย่างค่ะ เอาหอมกระเทียม มาเสียบไม้แบบนี้ค่ะ ก็ไปย่างค่ะ ไม่ย่างเอาไปอบเลยค่ะ อบในเตาอบก็เหมือนย่างเลย <coughs> เสียงเป็นอะไร เสียบพริก เสียบหอมกระเทียมด้วยกันเลยค่ะ พอค่ะ จากนั้นก็มาพริกค่ะ วันนี้แดดดีดีค่ะ เยอรมันแดดดีเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วค่ะ อากาศไม่ค่อยเย็น ไม่ค่อยเย็นมากค่ะ ไม่ค่อยหนาวมาก แค่เย็นเย็น นี่ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำการย่างกันค่ะ ค่ะ เราก็เอามาวางเลยค่ะ แล้วก็เนื้อปู หนูก็จะวาง ปูหนูจะวางแบบนี้ค่ะ วางหงายค่ะ เพื่อให้มันของเขาอะไหลไปอยู่ตรงกระดองค่ะ ถ้าคว่ำอะมันเขาก็จะไหลลงหมดค่ะ ต้องหงายแบบนี้ค่ะ หงายย่างแบบนี้ ค่ะเดี๋ยวหนูขอเวลาย่างแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ อบเนื้อปูเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหอมกระเทียมมันจะไม่ค่อยไหม้นะคะ เพราะว่าเราใช้อบเอาค่ะ แต่เขาก็นิ่มแล้วค่ะ เราก็จะมาตำพริกหอมกระเทียมก่อนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างคือสุกหมดแล้วค่ะ ใส่ไม่เยอะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาตำค่ะ ตำพริกหอมกระเทียมค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ กระเด็นกระดอนเดี๋ยวหนูขอตำแป๊บนึงค่ะ พอตำพริกละเอียดแล้วเราก็ มาแกะเนื้อปูเลยค่ะ หิวข้าวมากเลยค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ ปู เราก็จะแกะเอาแต่ช่วงเนื้อเขา เอามาตำ ยิ่งทำไมมันดำจัง เนี่ยค่ะ เอาตรงที่เป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ ขาวๆ เดี๋ยวหนูขอแกะใส่จานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูค่ะ นี่ค่ะ จากที่เราแกะเนื้อปูได้แล้วเราก็มาตำค่ะ ไม่ใช่เนื้อนะคะ เนื้อตรงที่ว่า เหมือนหน้าอกเขาอะค่ะ มาตำเลยค่ะ ขอตำให้เขาแหลกแป๊บนึง นี่ค่ะ พอละเอียดแล้วเราก็มาเติมน้ำปลาร้าค่ะ หนูต้ม ไว้แล้วค่ะ ผสมน้ำค่ะ ให้เขามี คลุกคลิกค่ะ น้ำปลาร้า จากนั้นก็ใส่ชูรสค่ะ มะนาวเพื่อนๆจะใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แซ่บค่ะ เติมน้ำ ปลาร้าให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาใส่นี่ค่ะหอม ต้นหอมผักชีค่ะ อันนี้ไม่ต้องโขลกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกินกันเลยค่ะ มาค่ะ ตักใส่ถ้วยเลย ตอนนี้หนูก็กำลังทอดปลากินอยู่กับกินกับป่นปูค่ะ จากนั้นเราก็โรยด้วยต้นหอมผักชีอีกรอบค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่ากินไหมคะเดี๋ยวเราไปจัดจานกินกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อน ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ต้อง ชิมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ผักก็มีผักขะแยงนะคะ ถั่วฝักยาวก็ชะอม แล้วก็หัวหอม อันนี้ปลาพี่เขาให้มาค่ะปลาทู อะไรนะปลาหางแข็ง เขาทำเป็นปลาเค็มค่ะ เพิ่งได้ทอดค่ะเพราะว่าทำน้ำพริกก็เลย ทอดกินกับน้ำพริกดีกว่า ปนค่ะ มาค่ะเพื่อน กินกับผักขะแยง ไม่ได้กินข้าวโชว์เพื่อนๆนานแล้วค่ะ ร้อนค่ะ ตอนที่เขาให้มาเขาบอกว่ายังไม่เค็ม แต่ตอนนี้หนูไม่รู้ว่ามันเค็มยัง โอ้เผ็ด เค็มแล้วค่ะ เอาน้ำมาค่ะเผ็ด สตอค่ะ น้ำมูกมาแล้วค่ะ ค่ะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แซ่บแต่อร่อย